หนูต้องเหนื่อยเพราะอะไรก็ได้ ไปครับ น้ำเย็นจ้า เฮ้ยทำไมร่างมันเหมือนอยู่นี่อ่ะไอ้ขาถ่ายไม่ บอกให้แหวกไปไม่ได้แหวกเข้ามา อะไรสิ ทำไมทำแบบนี้ รู้ไหมเมื่อกี้ที่ว่ายแล้วก็จับอย่างนี้เพราะอะไรสามแก๊ปสี่แก๊ปทำไมตีขาชนะกระเด็นขึ้นมาบนนี้เลยเลย หนึ่ง สาม ไปด้วยไปด้วยว่าแม่ดูนะครับ กระโดดกลางขา ให้อาแก้วกระโดดกลางขาให้ฟังไปเลย สอง
สอง
สามสาม ได้แบบนี้ แล้วก็จะกระโดดกระโดดกระพือปีก แป๊บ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  ดูเลย โอ้เล็ก หนูก็ทำให้มันเป็นท่านั่งขัดสมาธิอะไรแบบนั้นไงมารีดูมารีดู
โอ้ย
ครั้งนี้เอาขัดสมาธิได้ไหมได้เลยได้
สอง
สองสามปูเล็ก
สาม
ปู กระโดดหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง
สองสามสองสาม สาม ไม่ไม่ ไม่
ไกลขนาดไหนอยาก ต้องเป็นไกลขนาด
ได้ อยากกระโดดหมุนนะ มันคืออะไรรอบอีกรอบหนึ่งนะเมื่อกี้พูดไม่เอา ใช่ไหม ไม่ อุ้ยกระโดดนะ กระโดดท่าตูดดีฟ้า กระโดดท่าหันตูดดีฟ้ารถไหม เหมือนลูกหมาตกน้ำอ่ะ ทำไม ลูกหมาตก
พี่อยากให้หนู
ลูกหมาตกนะ ลูกหมาตกน้ำมันว่ายอ่ะ ลูกหมาตกน้ำลูกหมาตกน้ำ ลูกหมาตกน้ำ หมาตกกลางบ่อหรือเปล่าไม่รู้ มีคนเดินลูกหมา
ปะฮ่าปะฮ่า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 ปะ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 ฮ่าฮ่าฮ่าปะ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 
ไปทำอะไรกันมา ไปทำอะไรกันมา
เจ็บ
น้องหนูไปไหนลูก
ไปกินข้าว
เดี๋ยวไปกินข้าว ไม่ได้เล่นเลย